สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปุ๊สิพามานึ่งข้าวแบบรวบรัดตัดตอนเนาะค่ะ นี่ข้าวข้าวเหนียวเฮาแบบเป็นข้าวสาร พี่ปุ๊เอาข้าวมาต้มเนาะพี่ปุ๊บ่ได้ลืมถ่ายให้เบิ่งแต่ที่แรกก็คือแบบน้ำเดือดเฮาก็เอาข้าวสารลง โดยที่เฮาบ่ต้องแช่ข้าวค่ะ อันนี้คือวิธีอีกวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งเนาะค่ะ ที่เฮาเอาข้าวมาสิมานึ่งข้าวเนาะสูตรนี้ข้าวจะอ่อนนุ่มนะคะ ทั้งวันเนี่ยพี่ปุ๊เอามาต้มได้ได้ที่แล้วเนาะค่ะพอข้าวมันแบบว่าเหนียวเหนียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำพี่ปุ๊ว่าสิเฮ็ดแบบใดต่อเนาะค่ะเนาะหลังจากที่พี่ปุ๊ไออันนี้ข้าวแล้วเนาะพี่ปุ๊ก็จะเอามาล้าง เอามาล้างจนว่าเมือกข้าวบ่มีเด้อค่ะ ทุกคนนี่คือวิธีนี้ก็คือเฮาบ่ต้องละไอ้บ่ต้องแช่ข้าวเนาะค่ะ คือในการที่แบบว่าโอ้ยลืมแช่ข้าวเด้เฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้กินข้าวแม่นบ่เฮาก็มาเฮ็ดวิธีนี้นะคะเฮาก็เอาข้าวไปต้มนี่แหละค่ะ ทุกคนบ่ได้ถึงกับแบบว่าข้าวจนสุกนะ แค่ข้าวแบบให้มันเหนียวหนืดซื่อๆค่ะให้ยางข้าวมันออกเฮาก็มาล้างแบบนี้ค่ะ ทุกคนล้างไปเรื่อยๆนะคะล้างจนว่าบ่มีเมือกข้าวค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนหลังจากที่พี่ปุ๊ล้างแล้วแล้วข้าวมันก็จะบ่มีเมือกข้าวสารสิบ่มีเมือกค่ะ ทุกคน มันก็ยังแบบแบบนี้เนาะนี่นี่ค่ะเฮาก็เอาไปนึ่งปกตินะคะ สูตรนี้พี่ปูขอแนะนำว่าเหมาะสำหรับการขายข้าวเหนียวหมูเนาะข้าวเหนียวหมูที่แบบว่าหมูฝอยหมูหวานหมูหยังเนาะค่ะข้าวนี่จะนิ่มเบิดมื้อเลยค่ะ ทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยข้าวสูตรนี้จะนิ่มเบิดมื้อบ่อุ่นกะกะนิ่มค่ะ แต่ว่าสิเสียอยู่อย่างหนึ่งเนาะค่ะสำหรับพี่ปุ๊นะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวสำหรับที่พี่ปุ๊ลองเบิ่งถ้าเป็นข้าวเย็นแล้วเฮากินบ่เบิดเฮาเอามาอุ่นอีกบ่ได้ค่ะ ทุกคนจะเอามาอุ่นเป็นข้าวเย็นคือเฮาแช่ข้าวแล้วมานึ่งบ่ได้ค่ะคล้ายๆมันมันนิ่มแล้วมันจะแบบแบบใดล่ะ คือมันกลับมาบ่ได้ค่ะ ทุกคนมันจะเป็นแบบเยื่อยๆแบบข้าวแฉะๆจั่งใดนะคะ ทุกคนมามาเบิ่งนำพี่ปุ๊เวลามันสุกแล้วสิแบบใดเฮาก็นึ่งปกติเด้อค่ะเนี่ยจะถามว่า ไอ้เฮาเอาไปต้มนานบ่มันก็ต้องเบิ่งที่การที่แบบว่าผู้ใดเร่งไฟอ่อนไฟกลางไฟหยังเนาะค่ะก็คือไฟปกตินะคะ เอาไปต้มค่ะ เอาไปต้มพอยางข้าวมันออกเนาะหนืดๆนั่นแหละค่ะเฮาก็เอาออกมาล้างล้างจนว่าเมือกข้าวมันเบิดเฮาก็มานึ่งปกติเลยค่ะมาค่ะ มาเบิ่งนำกัน นี่ค่ะ ทุกคนหลังจากที่พี่ปุ๊นึ่งสุกแล้วเนาะก็ประมาณนี้ค่ะข้าวนี่จะนิ่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย เหมาะกับการที่แบบทำข้าวเหนียวหมูที่พี่ปุ๊บอกนั่นแหละค่ะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะว่า เป็นหยังข้าวเขาเจ้าคือนิ่มคืออ่อนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรของเขาเจ้า แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเนาะก็ มีน้องเพิ่นบอกมาบอกว่า เวลาเฮานึ่งข้าวนะเฮาใส่น้ำร้อนน่ะราดราดบนข้าวเวลามันขึ้นไอ้ ขึ้นอายเนาะบ้านพี่ปุ๊เอิ้นว่าขึ้นอายเนาะนี่ค่ะ เวลาข้าวเสร็จโตนั่นแหละค่ะเอาน้ำร้อนราดแล้วก็คนๆๆเนาะค่ะ แล้วก็นึ่งต่อไปอีกแล้วก็เวลาเฮากลับข้าวเนาะปีนข้าวหรือว่าซิกข้าวนั่นแหละค่ะ เฮาก็เอาน้ำร้อนลวกราดราดอีกทีหนึ่งเนาะแล้วเฮาก็นึ่งต่อไปค่ะข้าวจะนิ่มเบิดมื้อเลยค่ะ ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสำหรับ ไอ้ ได้วิธีที่แบบว่าเร่งรัดเนาะโอ้ยลืมมาข้าวเด้ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดลืมแช่ข้าวหรือว่าอิหยังก็เฮ็ดวิธีนี้ได้นะคะ ข้าวนี่จะนิ่มมากนะคะ นิ่มมากๆเลย นิ่มเบิดมื้อเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย แบบนี้ ถ้าอยากให้ข้าวหอมก็คือใส่เตยหอม อยู่ในหม้อนึ่งเนาะในน้ำนึ่งข้าวนะคะ เวลา เวลาน้ำมันเดือดหรืออีหยังน่ะ ไอ อายอายของน้ำน่ะ เวลาเรานึ่งข้าวน่ะข้าวจะหอมค่ะ ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ สูตรนี้ข้าวหอมนุ่ม น่ากินเลยค่ะ กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ทุกคนกินเปล่าๆก็ได้นะคะ อันนี้ ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ลองทำเบิ่งเด้อค่ะ เด้อเนี่ย เอาเตยหอมใส่คือพี่ปูบอก ใส่ในหม้อนึ่งค่ะ หอมมากข้าวนี่จะหอมมากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่ปูก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปูในเด้อค่ะ ถ้ามาคลิปนี้เนาะ พี่ปูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ